การทำร้านอาหารนะยากมากทำยังไงก็ได้ให้ร้านเปิดได้ในวันแรก ตอนนั้นนะเราก็เอาระบบเข้ามาใช้แล้วล่ะ แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังไม่เข้าใจสำหรับเราเราเรารู้สึกว่ามันมันไม่ง่าย เรื่อง service อ่ะมันสำคัญ อันนี้เราเพิ่งใช้มา สอง เดือนใช่ไหมเวลามีคำถามสงสัยอะไรเงี้ยถามใน Super POS Service เขาตอบเลย เรานอนตีสองตีสามเขาก็ยังตอบ เราอ่ะไม่ชอบเรื่อง paper เลย ตกเย็นมาเคลียร์บิล ค่าใช้จ่ายเราก็เขียน เรานั่งทำทุกเดือนเหนื่อยมาก สมมติว่าเราไปสั่งของแมคโคร พอออกใบ พี โอ พี อาร์ ต่อด้วย จี อาร์ ระบบมันจะคำนวณมาให้เลยว่าราคาวัตถุดิบของสินค้า เอส เค ยู นั้นอะมันราคาเท่าไหร่ เราชอบที่มันแบบ one stop service สวัสดีค่ะนารินค่ะ Happy Papa Cafe ค่ะ หลักๆ เราขายเมล็ดกาแฟจากหมู่บ้านปางมาโอ ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยส่วนตัวคือพี่ชายขึ้นไปอยู่ที่หมู่บ้านปางมาโอทำเกี่ยวกับกาแฟตั้งแต่ปลูกคัดเมล็ดคือทำ process เอง จริง ๆ มันจะเป็นกึ่งๆ specialty เรายังไม่ได้เคลมว่าเราเก่งเรื่องแบบเมล็ดกาแฟ specialty เป็นเมล็ดกาแฟดั้งเดิมของชุมชน แต่ว่าคัดเกรดมีหลาย ๆ process ที่แบบเราทดลองกันก็เลยเอาเมล็ดกาแฟจากหมู่บ้านนะคะมาลงมาขายที่มหิดล จริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดร้านนี้กันจริงจังอะค่ะแต่ว่าคือเราอยู่ในย่านพุทธมณฑลสายสามศาลายา มันจะมีไวฟ์ในมหิดลเนี่ยมันจะเป็นแบบธรรมชาติมาก แล้วเราก็ชอบเข้ามาที่นี่กัน ถ้า signature หลักๆ ก็คือกาแฟใส่ใจจริง ๆ เมื่อเป็นของในครอบครัวเราเป็นของจากชุมชน นอกเหนือจากกาแฟก็คือจะเป็นชาเลือดมังกร มาจากหมู่บ้านปางมาโอเหมือนกัน มันก็จะเป็นชาท้องถิ่น เอกลักษณ์เขาคือสีแดง เป็นยาช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลช่วยคลายเครียดก็หอมๆอร่อย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชาคาสคาร่าซึ่งจะเป็นเปลือกกาแฟที่เราทำ process เสร็จ แล้วก็เอาเปลือกกาแฟนั้นอะมาทำเป็นชาต่อ คอนเซปต์ทางธุรกิจอะจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเราตั้งใจว่าเราอยากให้เมล็ดกาแฟของเราเนี่ยขายในราคาที่เด็กมหิดล ชาวมหิดล บุคลากรทุกคนเนี่ยสามารถทานได้ทุกวัน คืออยากให้เป็นกาแฟแบบทุกเช้าของทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้นลินเคยได้เป็นแบบ partner เล็กๆกับแฟน อันนั้นมันเป็นงานแรกของเราแล้วเรารู้สึกว่าการทำร้านอาหารนะยากมากมันมีปัญหาทุกวัน ตอนนั้นอะเราก็เอาระบบเข้ามาใช้แล้วล่ะ แต่เรารู้สึกว่าถึงเอาเข้ามาใช้อะเราก็ยังไม่เข้าใจ มันก็เป็นแค่การเปิดโต๊ะรับออเดอร์สำหรับเราเราเรารู้สึกว่ามันมันไม่ง่าย ถ้ามันไม่ได้ถูกเวิร์กช็อปไม่ได้ถูกสอน แต่พอมาร้านที่ สอง แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันเริ่มลงตัวขึ้น แต่ว่าในความลงตัวนะที่เนี้ยมันก็มีเรื่องของมันทุกวันนะคะ การเปิดร้านวันแรกของเราคือไฟดับ test มาเป็นเดือนไม่ดับ เปิดร้านวันแรกไฟดับทำยังไงก็ได้ให้ร้านเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยในวันแรกคือตลกมากเช้ามาพนักงานลาออก เราก็เลยรู้สึกความตื่นเต้นของการทำร้านอาหารจริงๆมันมันมันมีของมันทุกวัน มันมีเรื่องให้แก้ทุกวัน พูดถึงเรื่องระบบ ถ้าอย่าง week แรกเนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังกำลังเลือกอยู่ว่าเราจะเป็น option ไหน เราก็เอาประสบการณ์จากร้านเก่ากับที่เนี่ยมารวมกัน เรารู้สึกว่าเรื่อง service อ่ะมันสำคัญ เพราะว่าเจ้าที่เคยใช้อ่ะตอนนี้เรามีปัญหา มันไม่มีใครที่สามารถบอกเราได้เดี๋ยวนั้นเลยนะ มันใช้เวลาการติดต่ออะไรเงี้ยมันนานมากกว่าเรื่องเนี้ยมันจะแก้ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเรื่องที่หนึ่งคือเรื่อง service ที่เรารู้สึกว่าสำคัญ เพราะว่า พี โอ เอส อะในท้องตลาดเยอะมาก แต่ว่าการ service หลังบ้านหลังจากการที่ขายให้เราเสร็จแล้วอะ service ของคุณเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยเรื่องที่สองเรารู้สึกว่าเราอะเป็นคนแบบไม่ชอบเรื่อง paper เลย ถ้าสมมติเมื่อก่อนเนี้ยพอตกเย็นมาเคลียร์บิล ค่าใช้จ่าย ค่าน้ำแข็ง ค่าวิน ส่งของค่าไปรษณีย์เด็กก็ต้องมาคอยแบบพิมพ์ลงใน Line แล้วก็เขียนเป็น paper แปะหน้าซองที่รวมบิลทุกอย่าง แล้วบิลเนี้ยก็ต้องเอาไปใส่ใน Excel บัญชีก็ต้องเอามาสรุปในของแต่ละเดือน เรารู้สึกว่าถ้ามันแบบ shortcut ทุกอย่างให้ให้น้องๆสามารถทำได้เอง โดยที่ไม่ต้องมานั่งกรอกในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเค อันที่ สาม เรื่องตารางงาน ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยสิ้นเดือนมาเราจะต้องมี ยู เอส บี อันหนึ่งแล้วก็เข้าไปจุ๊บเราจุ๊บไฟล์นั้นออกมาเนี่ยไม่สามารถ Export ไฟล์นั้นได้ด้วยนะ ต้องเอาไอ้ไฟล์นั้นน่ะไปให้ฝ่ายบัญชี แล้วก็แปลงเป็น Excel พอแปลงเป็น Excel เสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องมา manual เรานั่งทำทุกเดือนเหนื่อยมาก เรื่องตัดสต็อกสำหรับเราเรารู้สึกว่า พี โอ พี อาร์ สั่งซื้อเข้าสต็อกเช็คสต็อกอะไรเงี้ยเด็กสามารถทำได้ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นทุนคำนวณต้นทุนให้เรา สมมติว่าเราไปสั่งของแมคโคร ที่ร้านเราทุกวันเนี้ยน้องก็จะมีแอปพลิเคชัน พอเวลามีคำถามเขาสงสัยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถามใน Super POS Service ได้เลย เพราะว่าเขาตอบเลย ทีนี้พอออกใบ พี โอ แล้วก็ พี อาร์ แล้วก็ต่อด้วย จี อาร์ ระบบมันจะคำนวณมาให้เลยว่าราคาวัตถุดิบของสินค้า เอส เค ยู นั้นอ่ะมันราคาเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันง่าย พนักงานเขาสามารถจัดการตัวเองได้ด้วยการเข้าออกงานโดยผ่านแอปพลิเคชัน เราก็ตั้งระยะแค่ในรัศมีเนี้ยแหละ เด็กก็เข้าออกงานได้ด้วยตัวเอง เรื่องลงตารางเรารู้สึกว่าด้วย visual มันทำให้เราดูง่ายขึ้น มันช่วยในการที่เราดูแบบภาพรวมได้ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางสิ้นเดือนมาเราต้องจ่ายเท่าไหร่ อันนี้เราเพิ่งใช้มา สอง เดือนใช่ไหมเรารู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือเขาตอบเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเราจะต้องทำเงินเดือน ช่วงแรกอะระบบไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่แค่เรายังไม่ได้เข้าใจว่าทำไมเวลาคนนี้เกิน เวลาคนนี้ขาดเป็นเพราะอะไร ซึ่งมันมีคนตอบให้เราตลอดเวลา เรานอนตีสองตีสามเขาก็ยังตอบ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น service ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากทำอะไรหลายอย่างเหมือนเรา เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องวิธีการจัดการเรื่องระบบหลังบ้านเรื่องเงินเดือนแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบที่มันแบบ one stop service ฝากร้าน Happy Papa Cafe นะคะ อยู่ในมหิดลค่ะศาลายา หน้าสถาบันโภชนาการ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีพื้นที่จอดรถนะคะ มีอาหารเป็น breakfast ตอนเช้าไว้บริการสำหรับลูกค้าทุกคน สั่งได้วันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นแวะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆนะคะ ที่ Happy Space ที่ Happy Papa ค่ะ